สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับที่กำลังรับชมรับฟังรายการของพวกเราอยู่ตอนนี้นะครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการสาระน่ารู้กับศาลปกครองเพชรบุรีนะครับสาระดีๆที่จะนำคดีปกครองและเรื่องต่างๆเกี่ยวกับศาลปกครองมาเล่าสู่แก่ท่านผู้ชมได้ฟังได้ชมกันนะครับสำหรับวันนี้เราก็มีเรื่องและมีอุทาหรณ์คดีสนุกๆจากเราสองคนมาให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกันจะเป็นเรื่องอะไรติดตามรับชมกันนะครับ
ครับ ครับ
และสำหรับวันนี้นะครับทุกท่านอยู่กับพวกเราเช่นเคยนะครับกับผมนายธีรพงศ์บุญทองพี่ต้นตาลนะครับ
ครับ ครับผมนายสรรพงศ์ ฐิติกรทับทองครับพนักงานคดีปกครองชำนาญการพิเศษ
ครับผม
ก็เช่นเคยนะครับก็ได้นั่งร่วมพูดคุยกับพี่ดอนตาลทุกครั้งนะครับก็วันนี้ก็ได้
ครับผม
ร่วมพูดคุยอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็ได้ นำสาระน่ารู้นะครับผมเกี่ยวกับศาลปกครองและคำวินิจฉัยของศาลปกครองสุดนะครับผมที่เป็นอุทาหรณ์คดีปกครองนะครับเพื่อเป็นแนวทางนะครับผมให้กับท่านผู้ฟังหรือแนวทางในการปฏิบัติให้แก่เจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับผมหรือหน่วยงานของรัฐ
ครับผม
ทุกองค์กรนะครับผมที่เกี่ยวข้องที่เกี่ยวกับอุทาหรณ์นะครับ
ครับผม
ถ้าได้รับฟังรับชมกันนะครับเพราะว่า
ครับผม สำหรับนี้ก็ก่อนที่จะไปฟังอุทาหรณ์ที่พี่สุนำมาเล่าให้ฟังกันครับผมขอฝาก
อุทาหรณ์
Facebook ศาลปกครองของพวกเรานิดหนึ่งนะครับเพื่อ
ครับ
ให้ทุกท่านได้เข้าไปรับชมรับฟังรายการย้อนหลังแล้วก็เข้าไปกดไลค์กดแชร์ให้พวกเรากันหน่อย
ครับผม
ก็สามารถ search เข้าไปหาได้นะครับที่ Facebook สำนักงานศาลปกครองเพชรบุรีนะครับและช่อง YouTube ของเรานะครับสำนักงานศาลปกครองเพชรบุรีเหมือนกันนะครับเข้าไปแล้วก็ไปรับชมรายการย้อนหลังก็มีคดีอุทาหรณ์ต่างๆที่พี่สุนำมาเล่าให้กับพวกเราฟังเนี่ยได้เลยนะครับ
ครับ
แล้วก็เข้าไปกดไลค์กดแชร์หรือว่าจะมีข้อสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ถามกันได้เลยนะครับ
ครับ ใช่ครับแต่ว่าถ้าไม่คอมเมนต์3ก็ถ้าสงสัยเรื่องการฟ้องคดีก็อาจจะโทรมาสอบถามได้ที่
ครับก็สามารถโทรมาสอบถามที่เบอร์ของศาลปกครองเพชรบุรีได้นะครับที่เบอร์ 032-709-400 นะครับหรือจะเป็นสายด่วนฮอตไลน์ที่เบอร์ 1355 นะครับ
ครับเจ้าหน้าที่ก็ได้รอรับสายแล้วก็ให้คำแนะนำแต่อยู่ตลอดเวลานะครับ
ครับผมก็ ครับผมฝากกันสักเล็กน้อย
ตั้งแต่ ครับผมก็ในเวลาราชการนะครับผมก็โทรมาได้นะครับถ้าสงสัยในเรื่องเกี่ยวกับการฟ้องคดีปกครองนะครับหรือว่าสงสัยว่าเรื่องนี้
ครับผม
เป็นเรื่องที่จะนำมาฟ้องคดีต่อศาลปกครองได้หรือไม่นะครับผมหรือว่าถ้ารู้แล้วว่าสามารถนำมาฟ้องได้แต่ว่ายังไม่เข้าใจเรื่องกระบวนการขั้นตอนที่จะนำคดีมาสู่ศาล
ครับ
นะครับผมก็โทรมาสอบถามกับเจ้าหน้าที่ได้นะครับพี่ต้นตาลนะครับท่านผู้ฟังนะครับผมท่าน
ได้เลยครับ
ทางเจ้าหน้าที่ของศาลปกครองเพชรบุรีเนี่ยก็ยินดีที่จะให้คำแนะนำกับท่านผู้ฟังทั้งหลายนะครับเพราะว่าถือว่าเป็นการ แก้ไขหรือบรรเทาความเดือดร้อนให้กับท่านได้ในทางหนึ่งนะครับผม
ครับผม
เราก็ยินดีที่จะ ช่วยเหลือท่านผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนเสียหายนะครับจาก
ครับ ครับ
การดำเนินการจากการกระทำของหน่วย หรือจากการใช้อำนาจของเจ้าหน้าที่ของรัฐหรือหน่วยงานทางปกครองนะครับผม
ครับเอาละครับวันนี้ อุทาหรณ์คดีที่พี่สุนำมาเล่าให้พวกเราได้ฟังกันเนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับแนวไหนหรือว่าเกี่ยวกับคดียังไงครับ
ครับก็วันนี้ก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วนะครับ
ครับผม
ก็เข้าในเรื่อง ที่จะนำมาพูดคุยกันเลยนะครับผมว่าก็ไอเรื่องวันนี้นะครับผมที่จะนำมาพูดคุยเป็นอุทาหรณ์คดีเนี่ยก็เป็นเรื่องของที่เป็นบุคคลล้มละลายนะครับผม
ครับผม อืมครับ
เคยได้ยินได้ฟังกันไหมครับท่านผู้ฟัง
ครับ
พี่ต้นตาล
ผมก็เคยได้ยินครับ
นะครับผมคือ การเป็นบุคคลล้มละลายเนี่ยปกติเท่าที่เห็นเนี่ยก็จะมีการประกาศอยู่ในลงในราชกิจจานุเบกษาเลยนะครับ
อืมครับผม
ครับถ้าท่าน สังเกตเห็นเนี่ย ถ้าเห็นข่าวเห็นอะไรเนี่ยเป็นอะไรเนี่ยคือถ้าท่านเห็นราชกิจจานุเบกษาบางทีก็เห็นนามสกุล ชื่อดังๆอะไรเนี่ยเป็น
อืมจำนวนมาก
โดน ใช่ว่าล้มละลายอะไรเงี้ยใช่ไหมครับผมก็แล้วแต่ว่าการเป็นคนล้มละลายก็ลงในราชกิจจา
อื
นะครับผมแต่ว่า
ม
วันนี้เราก็พูดถึงว่าเป็นบุคคลล้มละลายเกี่ยวกับการล้มละลายนะครับว่าจริงๆแล้วประเด็นก็คือว่า บุคคลล้มละลายเนี่ย คือขณะที่ อย่างนี้นะครับก่อนที่จะเป็นบุคคลล้มละลายเนี่ยเขายื่นฟ้องคดี ปกครองต่อศาลใช่ไหมศาลปกครองนี้พี่ต้นตาลนะครับ
อืม
อันนี้พอเวลาดำเนินกระบวนพิจารณาไปเรื่อยๆเนี่ยใช่ไหมครับจนศาลปกครองชั้นต้นพิพากษาไปแล้วใช่ไหมครับ เขาก็อุทธรณ์ใช่ไหมครับเขาอุทธรณ์
อืมครับ
พออุทธรณ์ปุ๊บเขาเป็นผู้ฟ้องคดีในคดีสมมติถ้าเขาเป็นผู้ฟ้องคดีนะครับผมพี่ต้นตาล
ครับ
แล้วก็ ผู้ถูกฟ้องคดีเขาก็เลยโต้แย้งว่าเอ้าก็กรณีเนี่ยผู้ฟ้องคดียื่นอุทธรณ์เนี่ย คำพิพากษาของศาลปกครองชั้นต้นต่อศาลปกครองสูงสุดเนี่ย ผู้ฟ้องคดีนะโดนศาลล้มละลายเนี่ยพิพากษา
ให้ล้มละลายไปแล้ว
ให้เป็นบุคคลล้มละลายแล้ว
อืมครับ
การอุทธรณ์เนี่ยก็ย่อม ไม่ชอบด้วยกฎหมายเนื่องจากอาจจะขัดต่อกฎหมายล้มละลายก็ได้อย่างเงี้ยถามว่าประเด็นก็คือว่าประเด็นนะครับพี่ต้นตาลประเด็นนะครับท่านผู้ฟังว่า
อืมครับ อืมครับ
แล้ว เขา สามารถที่จะยื่นอุทธรณ์คือเขาสามารถยื่นได้อยู่แล้ว
อืมครับ
แต่ต้องถามว่าแล้วศาลปกครองสูงสุดเนี่ยจะรับคำอุทธรณ์ของฟ้องคดีในลักษณะกรณีดังกล่าวเนี่ย
อืมครับ
ว่าพิจารณาพิพากษา
ครับ
ได้หรือไม่ครับนี่คือประเด็นนะครับประเด็นแห่งเรื่องนี้ว่าอันนี้มันน่าสนใจนะพี่ต้นตาลท่านผู้ฟังครับเพราะว่าการที่จะเป็นบุคคลล้มละลายเนี่ยมันอาจจะมีเกิดขึ้นได้เพราะว่าช่วงนี้โควิดมาอย่างเงี้ยใช่ไหมครับผม
ครับผม ครับ อืมใช่ครับธุรกิจหรือว่าการดำเนินการกิจการต่างๆเนี่ยเจ๊งหรือว่าเสียหายกัน
ใช่ใช่ ใช่
หลายๆท่านเลยนะครับ
ใช่ครับก็คือพอเราเป็นหนี้สินเนี่ยครับเขาเรียกเป็นหนี้สินล้นพ้นตัวนะครับผมแล้วเจ้าหนี้หลายรายหรือหนึ่งรายหลายรายเลยเนี่ยก็เห็นว่าเรามีหนี้กับเขาใช่ไหมครับ
อืม ครับ
แล้วเขาเห็นว่าเราอาจจะไม่ชดใช้เงินให้เขาละอะไรอย่างเงี้ยก็ว่ากันไปนะครับนั่นเป็นลักษณะของหนี้ใช่
อืม ก็เข้าใจนะครับพอเป็นหนี้ปุ๊บสถานการณ์อย่างนี้ก็ไม่รู้จะทำมาหากินแล้วก็หาเงินมาชดใช้ยังไงนะครับ
ใช่ เพราะว่าก็เข้าใจกันทุกคนอยู่แล้วว่าทำมาหากินก็ยากลำบากช่วงนี้เพราะว่ามีสถานการณ์อย่างนี้นะครับผมอย่างเช่นยุคก่อนยุคต้มยำกุ้งสมัยนู้นก็
ครับ ครับ อืมเคยได้ยินมาเหมือนกันครับครับผม
ฟองสบู่แตกใช่ไหมครับก็ เข้าสู่ระบบการล้มละลายกันเยอะแยะหมดใช่ไหมครับปัจจุบันก็
อืมครับ
ก็พอเจอสถานการณ์โควิดก็คือประกอบอาชีพก็ลำบากแล้วก็ประกอบธุรกิจก็ลำบากเช่นกัน
ครับ
ก็หวังว่า ท่านทั้งหลายที่เป็นผู้ฟังของเราจะไม่เข้าสู่กระบวนการอย่างนี้นะครับเพราะว่า
ครับ ครับผม
มันก็ไม่เป็นสิ่งที่ไม่ดีแน่นอนใช่ไหมครับ
ครับ ก็ต้องกระจายความเสี่ยงและคำนวณความเสี่ยงดีๆครับมีหนี้ก็ต้อง
ใช่ ใช่ ใช่
พอที่จะใช้จ่ายหรือว่า
ใช่ครับ
ชำระได้นะครับอย่ามีหนี้เกินตัวนะครับ
คือ ใช่พอเป็นบุคคลล้มละลายมันก็ยากลำบากในการดำเนินชีวิตอยู่เหมือนกันเพราะ
ใช่ครับ ทำอะไรเกี่ยวกับการเงินไม่ได้เลยครับ
เราก็จะเดินโดนจำกัด
ครับผม
สิทธิ์บางเรื่องบางอย่างไปนะครับตามกฎหมายนะครับแต่เราพูดถึงเป็นบุคคลล้มละลายเนี่ยเรามาดูว่าเอ๊ะก่อนที่จะเข้ามาเป็นบุคคลล้มละลายเนี่ยมันจะต้องเข้าสู่กระบวนการอย่างไรก่อนหรือเปล่านะพี่ต้นตาลนะครับผมมาดูกระบวนการสักนิดหน่อยหนึ่งครับแต่สักนิดหน่อยหนึ่งว่าการเป็นบุคคลล้มละลายเนี่ยมันจะต้องผ่านอะไรมาก่อนที่จะมีการเป็นบุคคลล้มละลาย
อืมครับ อืม ครับผม อืม
นะครับผม
ครับผม
ก็กรณีอย่างเงี้ยก็คือผมก็จะเล่าคร่าวๆนะครับก็คือว่า ก่อนที่จะมีการ เป็นบุคคลล้มละลายเนี่ยก็ต้องมีการฟ้องให้ล้มละลายซะก่อนเมื่อกี้ที่ว่าก็คือ
ก็ส่วนมากก็จะเป็นพวกเจ้าหนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ เจ้าหนี้จะไม่ว่าจะเป็นคนเดียวหรือหลายรายเนี่ยก็ ถ้า เห็นว่าเรามีหนี้สินล้นพ้นตัวเนี่ย
อืม
กับเจ้าหนี้รายนั้นรายหนึ่งรายใดหรือหลายรายเนี่ยก็อาจจะฟ้องมาว่าเราเนี่ยเป็นบุคคลล้มละลายได้นะครับฟ้องแล้วฟ้องที่ไหนแล้วครับก็ต้องยื่นฟ้องที่ศาลล้มละลายกลางนะครับผมก็ยื่นฟ้องต่อศาลล้มละลายกลางแต่ทีนี้การที่เราจะเป็นบุคคลล้มละลายหรือเข้าเคสที่จะฟ้องให้เราเป็นบุคคลล้มละลายได้เนี่ย
อืม
ก็ต้องเข้าเงื่อนไขนะพี่ต้นตาลนะก็คือว่า
ครับผม
เราจะเป็นหนี้สินล้นพ้นตัวเนี่ยแล้วจำนวนเท่าไหร่ล่ะครับก็ต้องมีเข้าเงื่อนไขตรงนั้นด้วยอยู่ๆจะกี่บาทนะสมมุติถ้าเราจะเป็นหนี้สินล้นพ้นตัว 500,000 1 ล้าน 2 ล้าน 3 ล้านแล้วขอบเขตของจำนวนหนี้สินเนี่ยมันเท่าไหร่แล้วครับถึงจะเข้าเงื่อนไขใช่ไหมครับมันก็ต้องเป็น
อืม อืม
เงื่อนไขที่กฎหมายกำหนดไว้ว่าถ้าเข้าเงื่อนไขลักษณะว่าคุณเป็นหนี้สินล้นพ้นตัวนะครับผมเป็นเงินจำนวนเท่าไหร่แล้วก็
อืม อืม
เจ้าหนี้ก็สามารถที่จะฟ้องให้เราเนี่ยเป็นบุคคลล้มละลายได้เนี่ย
ครับผม
ก็เจ้าหนี้ก็ชอบใช้สิทธิ์อย่างนั้นได้นะครับผมนะครับผมก็พอเข้าเงื่อนไขก็
อื ม
เจ้าหนี้ก็มีสิทธิ์ที่จะใช้สิทธิ์ฟ้องให้ ลูกหนี้เนี่ยล้มละลายได้ต่อศาลล้มละลายกลาง
อืมครับ
นะครับผมเพราะว่าเป็นตามขั้นตอนของกฎหมายล้มละลายไปนะครับผม
ครับ
คำถามก็คือว่าแล้วจำนวนเงินเท่าไหร่ล่ะครับก็อย่างนี้นะครับผมถ้า เป็นบุคคลธรรมดาเนี่ยก็จะเป็นหนี้สินล้นพ้นตัวไม่น้อยกว่า1 ล้านบาทนะครับผมและถ้าเป็นนิติบุคคลเนี่ยก็จะเป็นหนี้สินล้นพ้นตัวจำนวนไม่น้อยกว่า2 ล้านบาทนะครับผมตรงนี้ก็คือถ้าเข้าเงื่อนไขลักษณะดังกล่าวเนี่ย
อืมครับ ก็ประมาณนี้
ก็เจ้าหนี้ก็อาจจะฟ้องให้บุคคลหรือนิติบุคคลนั้นล้มละลายได้นะครับผม
ครับผม
นะครับผมก็ พูดคร่าวๆกันไปส่วนหนึ่งแล้วก็ท่านผู้ฟังก็พอได้เข้าใจประเด็นในเรื่องที่จะคุยกันในเรื่องนี้แล้วนะครับ
ครับ ครับผม
ช่วงหน้าจะมาเล่าถึงข้อเท็จจริงว่าไอ้ข้อเท็จจริงในเรื่องนี้เป็นยังไงนะครับผมแล้วก็
ครับผม
พูดรวมถึงคำวินิจฉัยของศาลปกครองสูงสุดด้วยนะครับผมช่วงหน้านะครับ
ได้ครับงั้นเดี๋ยวเราพักกันสักครู่เดียวนะครับ ครับก็กลับมาพบกับช่วงที่2ของรายการนะครับเดี๋ยวเรามาฟังข้อเท็จจริงของคดีนี้กันนะครับว่าจะเป็นมายังไงกัน
ครับ ครับก็ได้ทิ้งท้ายไว้ในช่วงที่แล้วนะพี่ต้นตานะครับท่านผู้ฟังครับว่า
ครับผม
เราจะมาพูดกันถึงเรื่องข้อเท็จจริงในเรื่องประเด็นที่เราคุยกัน ในช่วงที่แล้วนะครับว่า
ครับเกี่ยวกับบุคคลล้มละลาย
ใช่ว่ามีข้อเท็จจริงในเรื่องอุทาหรณ์เรื่องนี้ว่าอย่างไรนะครับแล้วก็พร้อมกับข้อกฎหมายแล้วก็
ครับผม
ศาลปกครองสูงสุดวินิจฉัยว่ายังไงนะครับผม
ครับ
ก็ ข้อเท็จจริงในเรื่องนี้นะครับผม ก็ มีอย่างนี้นะครับคือสมมุตินะนายรวยนะครับนายรวย
ครับผม นี่คือนามสมมุตินะครับ
ใจนามสมมติ <laughs> นายรวยซึ่งเป็นผู้แจ้งการผู้แจ้งการก่อสร้างอาคารคอนกรีตเสริมเหล็ก2ชั้น
ครับ
จำนวน1หลัง เพื่อประกอบธุรกิจจำหน่ายอาหารและสินค้าครบวงจร อ้างว่าได้รับความเดือดร้อนเสียหายจากการที่นายกเทศมนตรี ก็ในเรื่องนี้ก็เป็นผู้ถูกฟ้องคดีที่2นะครับผม
อื ม
มีคำสั่งระงับ การก่อสร้างอาคารหลายหลังหลายครั้งเป็นเหตุให้ร้านค้าต่างๆเช่นร้านอาหารร้านหนังสือและบริษัทเอกชนที่จะจองพื้นที่ค้าขายสินค้าเกิดความไม่แน่ใจ ในโครงการก่อสร้างและได้ขอยกเลิกสัญญา อีกทั้งทำให้ธุรกิจโรงแรมและโรงภาพยนตร์ของตนที่เปิดกิจการ ในบริเวณใกล้เคียงกับอาคารที่แจ้งการก่อสร้างมีผู้ใช้บริการน้อย นี่ผู้ฟ้องลักษณะอย่างนี้นะครับผม
ครับผม
นายรวยเห็นว่าตนมีชื่อเสียงเป็นที่เชื่อถือในธุรกิจการค้ามานาน ต้องเสื่อมเสียชื่อเสียงจากการมีคำสั่งดังกล่าว
อื
ซึ่งตนเห็นว่าไม่ชอบด้วยกฎหมาย
ม
จึงนำคดี มาฟ้องเพื่อขอให้ศาลปกครองพิพากษาให้ เทศบาล เมื่อกี้นายกเทศมนตรีนะครับเป็นผู้ถูกฟ้องคดีที่ 2เทศบาล
ครับ
ก็เป็นผู้ถูกฟ้องคดีที่1ในคดีนี้นะครับผม
อืม
ชดใช้ค่าเสียหายเป็นเงินจำนวน50ล้านบาท พร้อมดอกเบี้ยตามกฎหมายนะครับผม
โอ้เยอะอยู่นะครับ
ตรงนี้ก็ต้องถ้าดูคำขอคุณนายรวยเนี่ย นายรวยขอให้ทางเทศบาลเนี่ยผู้ถูกฟ้องคดีที่1เนี่ยชดใช้เงินจำนวน50ล้านบาท
ครับ
ก็ ถ้านายรวยชนะนี่ แล้วศาลให้50ล้านบาทนี่ก็เยอะอยู่นะก็เป็นทรัพย์สินของนายรวยเลยนะครับ
ตั้งตัวได้เลยครับ ครับผม
ใช่ไหมครับเป็นทรัพย์สินเป็นไอ้อันนี้เราพูดถึงทรัพย์สินเราพูดถึงคดีล้มละลายเราก็ต้องนึกถึงทรัพย์สินนะเพราะว่าคดีล้มละลายนี่เป็นเรื่องการจัดการเกี่ยวกับทรัพย์สินของลูกหนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ อืม
ไม่ใช่หนังพี่ต้นตาลก็ต้องบอกว่ามันเป็น
ก็สามารถนำมาชนะ
ก็คือเป็นการบอกพี่ต้นตาลและท่านผู้ฟังว่าการคดีล้มละลายเนี่ยมันเป็นเรื่องการจัดการทรัพย์สินของลูกหนี้นะครับผมให้กับเจ้าหนี้
ครับ
นะครับผมเพราะว่าเจ้าหนี้เนี่ยฟ้องลูกหนี้ให้ล้มละลายแล้ว
ครับ
ดังนั้นเมื่อศาลพิพากษาล้มละลายเนี่ย เจ้าหนี้ก็ต้องเข้ามาจัดการทรัพย์สินของลูกหนี้หรือเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์นะเข้ามาจัดการทรัพย์สินของลูกหนี้เพื่อให้เจ้าหนี้ได้ ทรัพย์สินของลูกหนี้เท่าจำนวนหนี้หรือเท่าตามความเหมาะสมของหนี้ที่เจ้าหนี้พึงจะได้รับไปนะครับผมก็คือได้คืนหนี้นะครับได้คืนเงิน
ที่ <laughs> ครับผม
ที่ลูกหนี้ เป็นหนี้ของตัวเองอยู่นั่นแหละครับพู
อืมครับผม
ดเหมือน ดูเหมือนฟังยากหน่อยแต่ว่า
ครับ
ก็คือเมื่อ ลูกหนี้เป็นหนี้คุณเท่าไหร่นะครับผมคุณฟ้องล้มละลาย
ครับ
ก็คุณเมื่อจัดการทรัพย์สินแล้วนะคุณก็จะได้หนี้คืนทั้งหมดอาจจะได้ทั้งหมดหรืออาจจะได้บางส่วนก็แล้วแต่สัดส่วนของการ
อืม ครับเพราะเผลอๆอาจจะ
ว่าเป็นเจ้าหนี้รายเดียวหรือหลายรายอันนี้
อาจจะมีหลายรายนะครับใช่ครับ
ใช่ก็ได้ตามสัดส่วนไปอันนี้คือมาถึงก็เลยอธิบายให้ท่านผู้ฟังได้ฟังว่า มัน การเกี่ยวกับ การฟ้องคดีล้มละลายเนี่ยมันคือการจัดการทรัพย์สินของลูกหนี้นั่นแหละครับนั่นแหละครับผมก็เลยพูดมาถึงคำขอของผู้ฟ้องคดี
ครับผม อืมครับ ครับ
ที่ฟ้องเกี่ยวกับคดีปกครองนะครับผมแล้วขอ50 ล้าน
อืม
จากผู้ถูกฟ้องคดีก็คือเทศบาลนะครับผมก็แสดงว่า
ครับ
ถ้าชนะเหมือนที่ผมบอกเมื่อกี้พี่ต้นตาล
ใช่ครับ
ก็สมมติถ้าศาลชนะ50 ล้านทั้ง50 ล้านแล้วก็ได้เงินมาทั้งก้อนแล้ว50 ล้านแต่สมมติ
เผลอๆจ่ายหนี้ได้เลย
ได้มาบางส่วนได้มาล้าน2 ล้าน3 ล้านก็ถือว่าเป็นทรัพย์สินที่ทางผู้ฟ้องคดีก็มีสิทธิ์จะได้อยู่ก็คือนายรวยเนี่ย
ครับผม อื
ใช่ไหมครับใช่ไหมครับใช่ไหมคดีนี้ศาลอ่ะต่อมาเนี่ย
มครับ
เอามาคดีเนี่ยคือเมื่อฟ้องแล้วใช่ไหมครับ เมื่อนายรวยฟ้องแล้วเนี่ยศาลปกครองชั้นต้นเนี่ย พิพากษายกฟ้อง
อืม
ยกฟ้องแสดงนายรวยก็ไม่ได้อะไรใช่ไหมแต่ว่าก็ยังเป็นคำขอ50
ใช่
ล้านอยู่ใช่ไหมครับ
อืมครับ
นายรวยจึงใช้สิทธิ์อุทธรณ์คำพิพากษาแต่ผู้ถูกฟ้องคดีทั้งสองโต้แย้งว่า เมื่อศาลล้มละลายกลางได้มีคำสั่งพิทักษ์ทรัพย์เด็ดขาดและได้พิพากษาให้นายรวยเป็นบุคคลล้มละลายแล้ว
อืม
การที่นายรวยเนี่ยยื่นอุทธรณ์คำพิพากษาต่อศาลปกครองสูงสุดเนี่ย จึงเป็นการกระทำที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายล้มละลาย
อืม
นะครับ
แสดงว่านายรวยนี่ก็ไม่ยอม
ชอบไหมอ่ะเมื่อกี้ก็คือประเด็นเราก็คุยตั้งแต่ช่วงที่แรกช่วงแรกอยู่แล้วว่า
ครับผม
เนี่ย คือการอุทธรณ์ของนายรวยก็คือผู้ฟ้องคดีในคดีที่ฟ้องต่อศาลปกครองชั้นต้นเนี่ย
อืมจะเป็นไปได้หรือเปล่า
เขาอุทธรณ์ได้ไหม
อืมครับ
เมื่อศาลล้มละลาย พิพากษาเขาล้มละลายแล้ว
ครับผม
นะครับผมแล้ว คือเขาใช้สิทธิอุทธรณ์เนี่ยเขายื่นอุทธรณ์ได้ แต่ว่าศาลปกครองสุดเนี่ยจะรับอุทธรณ์ของผู้ฟ้องคดีเนี่ยที่ศาลล้มละลายได้พิพากษาล้มละลายแล้วเนี่ยไว้พิจารณาได้หรือไม่
อืม อื ม ครับ
นะครับผมตอนนี้เราไป
อันนี้
เราลงไปดูนะครับว่าเกี่ยวกับข้อกฎหมายนะครับผมว่ามีข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้อง
อืม
อย่างไรนะเผื่อบางทีท่านผู้ฟัง
ครับ อ่านแล้วก็พอจะคิดออก
ใช่พี่ต้นตาลฟังข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องแล้วเนี่ย
<laughs> ฟังแล้ว ครับผม ครับผม
อาจจะนึกได้ว่าหรือว่าคิดตามได้ว่านะครับผมว่าศาลปกครองสุดจะ วินิจฉัยว่าอย่างไรนะครับเรื่องนี้นะครับผม
ใจว่าอย่างไรครับผม
ก็ ข้อกฎหมายที่สำคัญที่เกี่ยวข้องนะครับพระราชบัญญัติล้มละลายพุทธศักราช 2483 นะครับมาตรา 22 บัญญัติกำหนดบัญญัติว่านะครับผม เมื่อศาลสั่งพิทักษ์ทรัพย์ ของลูกหนี้แล้วให้เจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์แต่ผู้เดียวมีอำนาจจัดการและจำหน่ายทรัพย์สินของลูกหนี้ เก็บรวบรวมและรับเงินหรือทรัพย์สินซึ่งจะตกได้แก่ลูกหนี้และประนีประนอมยอมความฟ้องร้องหรือต่อสู้คดีใดๆเกี่ยวกับทรัพย์สินของลูกหนี้นะครับมาตรา 24 นะครับผมกำหนดไว้ว่า กำหนดห้ามมิให้ลูกหนี้กระทำการใดๆเกี่ยวกับทรัพย์สิน หรือกิจการของตนเว้นแต่จะได้กระทำตามคำสั่งหรือความเห็นชอบของศาลล้มละลายเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์หรือ ที่ประชุมเจ้าหนี้
อืม
และมาตรา 61 วรรค 1 กำหนดให้เจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์มีอำนาจจัดการทรัพย์สินของลูกหนี้ที่ศาลพิพากษาให้ล้มละลายเพื่อแบ่งแก่เจ้าหนี้ทั้งหลาย ฟังข้อกฎหมาย ที่เกี่ยวข้องแล้ว พี่ต้นตาลคิดว่ายังไงเนี่ยพอฟังดูแล้ว
อืม ฟังแล้วผมก็ยังไม่แน่ใจนะครับพี่สุว่าตกลงว่าจะอุทธรณ์ยังไงได้หรือเปล่า
ใช่ ว่าศาลปกครองสูงจะรับไว้พิจารณาได้หรือเปล่าใช่ไหม
ครับผม
ครับ แต่ถ้าฟังดูแล้วเนี่ยเมื่อกี้ที่ พี่พูดกับพี่ต้นตาลไปนะครับผม ที่เน้นเรื่องว่าเขาฟ้อง ผู้ฟ้องคดีฟ้องขอ ให้ทางผู้ถูกฟ้องคดีที่หนึ่งก็คือเทศบาลชำระเงินเนี่ย50 ล้านบาท
ใช่ครับ
เงิน50 ล้านบาท เป็นทรัพย์สินสมมุติถ้าได้มาถือว่าเป็นทรัพย์สินของผู้ฟ้องคดีไหม
ใช่ใช่ครับ
แม้ว่าศาลต้นพิพากษายกฟ้องกันเนี่ยแต่สมมติถ้าอุทธรณ์มาศาลปกครองสูงสุดพิพากษากลับเป็นให้ทาง
อืมครับ
เทศบาลได้ ชดใช้ค่าเสียหายค่าสินไหมทดแทนให้แก่ผู้ฟ้องคดีเนี่ย
ครับ
เขาได้เงินไหมเนี่ยเงินนี่เป็นทรัพย์สินไหมเดี๋ยวรอฟังช่วงหน้านะครับว่าศาลปกครองสูงสุดจะ พิจารณาพิพากษาเรื่องวินิจฉัยว่าอย่างไรในคดีเรื่องอย่างนี้นะครับผม
ครับผม พักกันสักครู่เดียวนะครับ
ครับผม
ครับก็กลับมาพบกับช่วงที่3ของรายการนะครับ
ครับ
เมื่อกี้เราก็ได้ฟังพี่สุพูดเกี่ยวกับข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องไปแล้ว
ครับ
ทุกท่านคิดว่ายังไงครับสุดท้ายจะอุทธรณ์ได้หรือเปล่าครับศาลจะรับฟ้องหรือเปล่า
จะรับอุทธรณ์ของผู้ฟ้องคดีศาลปกครองสูงสุดนะครับจะรับอุทธรณ์ของผู้ฟ้องคดีไว้พิจารณาได้หรือไม่ประการใดนะครับเนื่องจากทางผู้ถูกฟ้องคดีโต้แย้งนะครับว่า
ครับผม ครับ
ผู้ฟ้องคดีกรณีนี้ก็คือศาลล้มละลายนะครับผมได้พิพากษาให้ ผู้ฟ้องคดีล้มละลายแล้วนะครับผมการที่ผู้ฟ้องคดีอุทธรณ์
ครับ
คำพิพากษาของศาลปกครองชั้นต้นนะต่อศาลปกครองสูงสุดเนี่ย ฟ้องคดีมีสิทธิ์ อุทธรณ์ได้อยู่แล้วแต่ศาลปกครองสูงสุด จะรับไว้พิจารณาพิพากษาได้หรือไม่นะครับผมประเด็นนี้เป็นประเด็นที่นำมาคุยกันตั้งแต่ต้นนะครับแล้วก็เป็นประเด็นในเรื่องนี้นะครับผมท่านผู้ฟังแล้วครับ
ครับผม ครับ
ฟังข้อกฎหมายไปแล้วนะครับผมเกี่ยวกับพรบล้มละลายนะครับผมก็มีข้อกฎหมายอยู่3มาตราที่เกี่ยวข้องนะครับท่านผู้ฟังครับ
อืม
ฟังดูแล้วเนี่ยท่านผู้ฟังเนี่ยเห็นไปในทางทิศทางใดนะครับทิศทางทิศใดไม่ใช่นะครับทิศทางใด นะครับผมก็เห็นไปในทางทิศทางใดแล้วท่านแล้วพี่ต้นตาลล่ะครับ
<laughs>
ฟังข้อกฎหมายแล้วเนี่ยเห็นว่าคิดเล่นๆลองคิดเล่นๆดูว่า
ครับผม
ศาลปกครองสุดเนี่ยจะรับไว้ได้หรือไม่นะครับผม
อืม
ไอ้ตรงนี้มันมีข้อกฎหมายตรงนี้นะครับที่บอกว่าฟ้องร้องหรือต่อสู้คดีใดๆเกี่ยวกับทรัพย์สินเนี่ยก็คือ เมื่อศาลมีคำสั่งพิทักษ์ทรัพย์โอ้นี่เด็ดขาดแล้วเนี่ยนี่แล้วเนี่ยให้เจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์แต่เพียงผู้เดียวมีอำนาจจัดการจำและจำหน่ายทรัพย์สินของลูกหนี้ฟ้องร้องหรือต่อสู้คดีใดๆเกี่ยวกับทรัพย์สินของลูกหนี้ คือถ้าฟังดูมาตรา 22อ่านมาตรา 22 แล้วก็ พอดูอ่านดูแล้วเนี่ยนะครับ
ครับ
ความรู้ เท่าที่มีอยู่ของผมเนี่ย
<laughs> ครับ
ของเกี่ยวกับกฎหมายล้มละลายเนี่ยใช่ไหมครับจริงๆจริงนี่เป็นกฎหมายล้มละลายนะไม่ได้เกี่ยวกับกฎหมายปกครองแต่ว่า
ครับผม ครับผม ครับผม
ในเมื่อพูดถึงเราก็ขอแตะสักนิดนึงนะครับผม
ครับผม ผมจะได้เข้าใจกับท่านผู้ฟังไปพร้อมกันด้วยครับ
คือเมื่อศาลเนี่ยก็ตามนี้เลยพี่ต้นตาลนะครับเมื่อศาลสั่งพิทักษ์ทรัพย์ของลูกหนี้เด็ดขาดลูกหนี้แล้วเนี่ยก็คือหรือพิพากษาล้มละลายแล้วเนี่ย เจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์แต่เพียงผู้เดียวเนี่ยจะมีอำนาจในการจัดการทรัพย์สินของลูกหนี้นะครับผมรวมถึง ฟ้องร้องต่อสู้คดีเกี่ยวกับทรัพย์สินของลูกหนี้นะครับผม
อ๋อ ครับ
ในนี้ คดีเนี่ยผู้ฟ้องคดีเนี่ยอุทธรณ์คำพิพากษาของศาลปกครองชั้นต้นต่อศาลปกครองสูงสุด
ครับผม
ผู้ฟ้องคดีเขาฟ้องร้องต่อสู้คดีอยู่หรือไม่พี่ต้นตาล
อืม
นี่หมายถึงว่า ผู้ฟ้องคดีเนี่ยเขาฟ้องต่อศาลปกครองชั้นต้นใช่ไหมครับขอให้ทางผู้ถูกฟ้องคดีที่หนึ่งเนี่ย
ครับผม ครับ
เทศบาลเนี่ยทบทวนพี่ต้นตาลหน่อยทบทวนท่านผู้ฟังหน่อยนะครับผมเพื่อที่จะให้ได้คิดตามนะครับผมว่า
ครับผม
ศาลปกครองสุดจะรับไว้ คำอุทธรณ์ของผู้ฟ้องคดีไว้พิจารณาได้หรือเปล่านะครับ ก็ เขาฟ้องต่อศาลปกครองชั้นต้นนะครับขอให้เทศบาลเนี่ยชดใช้ค่าเสียหายให้แก่เขาเนี่ยจากที่เขาอ้างว่าเสียหายจากชื่อเสียงของเขานะครับ
ครับ 50 ล้านบาท
50 ล้านบาทนะครับผม
ครับผม
ศาลปกครองชั้นต้นเนี่ยยกฟ้องก็พิจารณาในเนื้อแล้วยกฟ้อง
ครับ
เขาก็อุทธรณ์นี่คงจะขอให้ได้ชดใช้50ล้านบาทอยู่เหมือนเดิมนั่นแหละครับเข้าใจว่าอย่างนั้นนะครับผม
อืม ครับ ครับผม
ก็ ถามว่า เขาก็ฟ้องร้องขอให้ชดใช้เงิน50ล้านบาท
ครับ
ถ้าได้เมื่อกี้ตอนช่วงแรกผมก็เน้นย้ำอยู่แล้วว่าที่ผมแตะไว้
อืม ครับ
ก็คือฟ้องร้องต่อสู้คดีเกี่ยวกับทรัพย์สินเนี่ยมันก็คือการที่ฟ้องคดีฟ้องและขอค่าเสียหาย50ล้านบาทมันก็คือการฟ้องเพื่อเรียกเงินให้ได้กับตัวเองนั่นแหละ
อืมครับ
มันคือได้มาก็เป็นทรัพย์สินของตัวเองไหมพี่ต้นตาล
ครับผมครับ
พอได้มาเนี่ยเวลาที่เขาล้มละลายแล้วเนี่ยถ้าดูตามข้อกฎหมายเนี่ยหมายถึงเขาเมื่อเขาพิพากโดนพิพากษาล้มละลายผู้ฟ้องคดีโดนพิพากษาล้มละลายเนี่ย ไอการฟ้องร้อง ให้ได้เงินมาเนี่ยมันก็คือการฟ้องให้เกี่ยวกับทรัพย์สินของผู้ฟ้องคดีใช่ไหมครับดังนั้นมาตรา
ครับ
22 ก็ของพรบล้มละลายก็กำหนดว่า เมื่อศาลมีคำสั่งพิทักษ์ทรัพย์ลูกหนี้แล้วเนี่ยพนักงานเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์แต่เพียงผู้เดียวมีอำนาจจัดการเกี่ยวกับทรัพย์สินของลูกหนี้นะครับผม
อืมครับผม
นั่นแหละครับรวมถึงฟ้องร้องต่อสู้คดีด้วย
อืมคนที่มีสิทธิ์ก็คือเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์อืมครับผม
ใช่ไหม นึกพอนึกออกหรือยังครับ ใช่ไหมครับ
ครับผม
ก็ถ้าฟังอย่างนี้นะครับ ก็ผมก็ยังไม่ได้อ่านคำวินิจฉัยของศาลปกครองสูงสุดให้ท่านผู้ฟังหรือพี่ต้นตาลได้รับรู้ทีนะครับแต่ว่าผมก็คิดไปเองว่าเฮ้ยก็
ครับผม
ศาลก็ไม่น่าจะรับไว้ได้นะ
ใช่ใช่ครับ
เพราะว่า ในเมื่อตัวเองนะล้มละลายแล้วผู้เองจะอุทธรณ์เกี่ยวกับทรัพย์สินของตัวเองนั้นไม่น่าจะได้ใช่ไหมครับต่อสู้คดีด้วยอย่างนี้
ครับ ครับ เพราะคนที่มีสิทธิ์ก็คือเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์
ใช่ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นเรามาฟังกันนะครับท่านผู้ฟังครับท่านคิดอย่างไรคิดเหมือนผมไหมหรือคิดอย่างไรนะครับ
ครับผม ครับ ครับผม
อยู่ในใจของท่านแล้วนะครับผมแต่ ท่านมาฟังคำวินิจฉัยหรือข้อพิจารณาของศาลปกครองสูงสุดในเรื่องนี้นะครับจะได้รับคำตอบนะครับว่าเป็นไปอย่างที่ท่านคิดหรือเปล่า
ครับผม
นะครับผม ครับศาลปกครองสูงสุดพิจารณาแล้วเห็นว่านะครับเมื่อข้อเท็จจริงปรากฏ ว่าในวันที่ 27 เมษายน 2554 เนี่ยศาลล้มละลายกลางเนี่ยมีคำสั่งพิทักษ์ทรัพย์เด็ดขาดผู้ฟ้องคดี และต่อมาวันที่ 18 เมษายน 2555 ได้พิพากษาให้ผู้ฟ้องคดีเป็นบุคคลล้มละลาย ดังนั้นการที่ศาลล้มละลายกลางมีคำสั่งพิทักษ์ทรัพย์เด็ดขาดแล้วเนี่ยเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์แต่เพียงผู้เดียวเนี่ยมีอำนาจเข้าว่าคดีแทนลูกหนี้ โดยลูกหนี้ไม่มีอำนาจดำเนินคดีอีกต่อไปผู้ฟ้องคดีจึงไม่มีอำนาจดำเนินการเกี่ยวกับทรัพย์สินและสิทธิ์ต่างๆในบรรดาที่มีตามกฎหมายได้เหมือนที่ผมบอกใช่ไหมครับนี่คือส่วนแรกที่ศาลสูงวินิจฉัย
อื มครับผม ครับ
ก็เจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์แต่เพียงผู้เดียวก็มีอำนาจจัดการทรัพย์สินกับลูกหนี้ก็ศาลก็ให้ผลไว้อย่างนั้นลักษณะอย่างนั้นนะครับส่วนต่อมานะครับก็ศาลปกครองสูงสุดก็ได้วินิจฉัยอย่างนี้นะครับ
ครับ ครับผม ครับ
แต่ผู้ฟ้องคดีชอบที่จะร้องขอต่อเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ เพื่อให้เข้ามาดำเนินคดีต่อ ไป รวมทั้งการใช้สิทธิ์ยื่นอุทธรณ์คำพิพากษาของศาลปกครองชั้นต้น
อืม
การที่ผู้ฟ้องคดีได้ยื่นอุทธรณ์คำพิพากษา ของศาลปกครองชั้นต้นเมื่อ วันที่ 30 กรกฎาคม 2555 จึงเป็นการใช้สิทธิอุทธรณ์คำพิพากษาในขณะที่ศาลล้มละลายกลางพิพากษาให้ตนเนี่ยเป็นบุคคลล้มละลาย
ครับ
โดยไม่ปรากฏว่าเป็นการกระทำตามคำสั่งหรือตามความเห็นชอบของศาลล้มละลาย เจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์หรือที่ประชุมเจ้าหนี้ตามที่บัญญัติไว้ ในพระราชบัญญัติล้มละลายพุทธศักราชพ.ศ. 2 พุทธศักราช 2483 ผู้ฟ้องคดีจึงไม่อาจยื่นอุทธรณ์คำพิพากษาของศาลปกครองชั้นต้น ด้วยตนเองได้
อืม
ทั้งนี้ตามมาตรา 22 มาตรา 24 ประกอบมาตรา 61 วรรค 1 แห่งพระราชบัญญัติล้มละลายนะครับผมกรณีจึงเป็นคำอุทธรณ์ต้องห้ามตามกฎหมาย ซึ่งศาลปกครองชั้นสูงสุดมีอำนาจพิพากษายกอุทธรณ์ได้โดยไม่จำต้องวินิจฉัยในประเด็นที่ผู้ฟ้องคดีได้ยกขึ้นอุทธรณ์ตามข้อ 111 วงเล็บ 1 นะครับผมแห่งระเบียบของที่ประชุมใหญ่นะครับ ศาลปกครองสูงสุดจึงพิพากษายกอุทธรณ์ ของผู้ฟ้องคดีนะครับผม
อืมครับ
คดีนี้ก็เป็นคำพิพากษาของศาลปกครองสูงสุดที่อ 1025/2563 ก็เร็วๆมานี้นี่เองปีที่แล้วนี่เองครับก็นั่นคือคำวินิจฉัยของศาลปกครองสรุปก็คือว่า
ครับผม
ผู้ฟ้องคดียื่นอุทธรณ์แล้ว
ด้วยตนเองไม่ได้
ก็ยื่นด้วยตนเองไม่ได้นะครับต้องให้ทาง
ใช่ครับ เจ้าหน้าที่พิทักษ์ทรัพย์
เจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์
ครับผม
ดำเนินคดีแทนดำเนินการแทนนะครับแต่เมื่อยื่นเองเนี่ยศาลปกครองสุดก็ไม่อาจที่จะรับไว้พิจารณาได้นะครับผม
ครับผม อืมครับผม
โอเค
ก็สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาแล้วครับพี่สุ
ก็ ครับเวลาหมดเวลาครับ
กำลังเล่าสนุกสนุกเลยนะครับ
ใช่ครับก็
ครับก็กับสถานการณ์โควิดแบบนี้ก็ระวังกันด้วยนะครับอย่ามีหนี้ล้นพ้นตัวเองกันนะครับ
ครับ
ก็สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วเราสองคนก็ต้องขอขอบคุณสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ด้วยนะครับที่เอื้อเฟื้อเวลากับพวกเราได้นำอุทาหรณ์ดีๆมาเล่ากับท่านผู้ชมได้ฟังกันสำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วพบกันใหม่อาทิตย์หน้าครับสวัสดีครับ